ครับผมทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลข15ครับ บริเวณนี้จะมีขยะที่ล้นขาดการดูแลขาดการเก็บขยะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นนโยบายของผมนะครับ ขยะที่ล้นเกินเนี่ยครับเกินเวลาที่จะเก็บเนี่ยครับเราจะต้องมีทีมม้าเร็วนะครับในการเก็บขยะตามที่ประชาชนร้องขอและบอกมาหรือผู้พบเห็นเนี่ยครับเป็นอาสาสมัครแจ้งมาถ่ายรูปส่งมาเนี่ยครับเราจะจัดทีมมาเร็วนะไปเก็บอย่างทันทีทันใดเลยครับไม่ต้องรอให้รถใหญ่ที่เขามีเวลาเก็บประจำเนี่ยครับมาเก็บเราจะเป็นการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กทมอีกนะครับในการกำจัดขยะด้วยทีมม้าเร็วที่เราสามารถจ้างเป็นแบบระบบสัมปทานย่อยในแต่ละเขตแต่ละชุมชนได้ครับให้เขามาดำเนินการเก็บขยะประชาชนจะได้ดูแลถนนอย่างสะอาดตานะครับหน้าบ้านหน้ามองสวยงามนะครับนี่แหละครับวิธีการแก้ปัญหาในกทมของผมจะต้องสวยลองคิดดูนะครับถ้าชาวต่างชาติเขามาเห็นเนี่ยครับถนนบ้านเราไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนเนี่ย ขยะมีมาเต็มเนี่ยครับเราจะรู้สึกยังไงชาวต่างชาติเขาจะรู้สึกยังไงที่มีขยะอยู่ล้นเต็มตามข้างถนนไม่มีคนมาเก็บนี่แหละครับทีมมาเร็วของเราเนี่ยสามารถมาเก็บได้อย่างทันท่วงทีครับเราจะใช้เป็นรถเล็กครับไม่ใช้รถใหญ่ จะไปมาอย่างสะดวกครับแล้วเก็บได้อย่างหมดจดครับเพราะเราใช้ขบวนการ อาสาสมัครและอาจจะใช้เทคโนโลยีในการใช้กล้องจับภาพหรือใช้ AI เนี่ยดูว่าปริมาณถังขยะมันล้นมากน้อยแค่ไหนใช้เซ็นเซอร์จับเราก็สามารถแก้ไขปัญหาขยะล้นถัง ทิ้งกันเกลื่อนกลาดนี่ครับได้อย่างดีครับ นโยบายของผมเป็นอย่างนี้ครับผมทูตปรีชาผู้ว่ากทมจะช่วยแก้ปัญหาให้ชาวกทมครับผม